โอเค จากครั้งที่แล้วนะครับเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ เราเรียนเรื่องของแผนที่นะครับแผนที่องค์ประกอบของแผนที่นะครับวันนี้เราจะมาต่อเรื่องของเครื่องมือการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ โอเค เครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับนะก็จะมีเข็มทิศนะครับใครรู้จักเข็มทิศบ้าง มีเข็มทิศมีเทปวัดระยะทางเอาไว้บอกระยะทางนะครับมีเครื่องคำนวณแผนที่3มิติมีกล้อง3มิติแล้วก็กล้องวัดระดับนะครับในภาพ นี่นะครับที่นักเรียนเห็นนะครับเป็นกล้องวัดระดับนะครับ เอาไว้ใช้ในงานก่อสร้างประเภท ที่เป็นถนนหรือเป็นอาคารนะครับเขาก็จะวัดความลาดเอียงของอาคารนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าเป็นเส้นตรงไหมนะครับ ในอันนี้ในภาพก็จะเป็นเครื่องมือ เครื่องคำนวณแผนที่นะครับส่องเข้าไปนะครับมันใช้ส่องเข้าไปแล้วก็มองภาพออกมาเป็น3มิตินะครับเอาไว้ดูเรียกว่า ความสูงต่ำหรือพื้นที่นะครับความสูงต่ำพื้นที่ราบพื้นที่สูงนะครับ ภาพถ่ายทางอากาศรู้จักกันไหมภาพถ่ายทางอากาศ เคยเห็นไหม
รู้จักค่ะ ใน Google
รู้จักครับ
ก็เหมือนกับไอ้นี่เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรภาพถ่าย bird eye view อะมุมมองจากนกอะไรอย่างเงี้ยถ่ายอันนี้ถ่ายจากเครื่องบินนะครับภาพถ่ายทางอากาศถ่ายจากเครื่องบินนะครับ มีหน่วยงานเดียวที่สามารถถ่ายได้ก็คือกรมแผนที่ทหารนะครับเราไม่สามารถขึ้นไปถ่ายได้แบบนี้นะครับเป็นเยอะๆแบบนี้นะครับต้องมีทหารเท่านั้นทหารเป็นคนถ่ายภาพ ได้เท่านั้นนะครับ ภาพถ่ายจากดาวเทียมรู้จักกันไหมอันนี้ถ่ายจากนอกโลกนะครับลักษณะของพื้นที่เนี่ยใกล้เคียงกับภาพถ่ายทางอากาศแต่ที่มามันแตกต่างกันนะครับ อาจจะซูมได้ประมาณนี้นะครับภาพถ่ายทางอากาศภาพถ่ายจากดาวเทียมนะครับ ใช้สำหรับ GPS นะครับ GPS Google Map นักเรียนอาจจะเคยเข้าไปดูได้นะครับ อันนี้ส่งสัญญาณจากนอกโลกนะครับตัวดาวเทียมจากนอกโลกเป็นคนถ่ายเข้ามานะครับ นี่นะครับเป็นดาวเทียมที่โคจรอยู่รอบโลกเขาก็จะมีเส้นโคจรเป็นเส้นมันจะไม่ออกนอกเส้นทางนะ มันก็จะโคจรไปเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆนี่แหละ ถ้าถ่ายจากดาวเทียมถ่ายจากนี่แหละครับนอกโลกแล้วก็ส่งภาพส่งข้อมูลกลับมายังในโลกนะครับ ดาวเทียมเนี่ยมันมีประโยชน์ตรงที่ว่านอกจากถ่ายภาพแล้วยังเป็นตัวสื่อสารข้อมูลได้นะครับรับส่ง GPS อะไรอย่างเงี้ยเราก็ส่งจากดาวเทียมนอกโลกนะครับไม่ได้เป็นส่งจากเสาสัญญาณภายในโลกนะครับในโลกเนี่ยก็จะมีตัวรับสัญญาณเท่านั้นเองนะหรือไม่เราก็โทรศัพท์เรานะครับคลื่นส่งไปดาวเทียมนอกโลกแล้วก็มีตัวรับสัญญาณที่อยู่ในโลกอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คือวิธีการถ่ายโอนข้อมูลของ GPS นะครับนี่ Google Earth ใครเคยเข้าไปดูบ้าง
ผมเคยเข้าไปดูครับ Google Earth
ผมเคยครับไปเซิร์ชวันลาน
เจอป่ะ
เจอครับครูแต่เข้าไปดูไม่ได้
พื้นที่บางพื้นที่ก็ไม่สามารถเข้าไปดูได้นะครับแบบ มันจะติดเรื่องของ เขาเรียกอะไรความปลอดภัยนะครับแล้วก็สิทธิส่วนบุคคลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ privacy นะครับ ถ้านักเรียนสังเกตนะดูดีๆวันก่อนอ่ะครูเคยเห็นรถของ Google Earth นะครับวิ่งในซอยบ้านครูด้วยนะครับมันจะเป็นดาวเทียมมันจะเป็นกล้องเกาะ360องศาวิ่งวนไปนะครับวนไปเขาก็จะเข้าซอยไปเอาไว้ให้เราศึกษาข้อมูลได้นะครับ Google Earth นะ นอกจากนี้ยังมีพวกเว็บไซต์สื่อสิ่งพิมพ์นะครับอันนี้ก็เป็น เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ แรกๆที่นักเรียนคิดถึงได้เลยก็คือเว็บไซต์นะครับสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยไม่ค่อยมีคนอ่านแล้วเคยอ่านไหม National Geography อ่ะ เป็นพวกหนังสือสารคดีอะไรพวกนี้นะครับอาจจะไม่เคยอ่านหรอกนะ เข็มทิศนะครับเข็มทิศเอาไว้บอกตำแหน่ง ต่างๆนะครับเข็มทิศ เข็มทิศก็ใช้วิธีการที่เรียกว่า แรงดึงดูดจากขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้นะครับเข็มทิศก็จะหมุนไป นะ N ก็คือทิศที่อะไร ทิศอะไร
ทิศเหนือครับ
ย่อมาจากอะไร
ทิศเหนือครับ N ครับ
ย่อมาจาก
ไม่ใช่
คำว่าอะไร N อ่ะตัว N ย่อมาจากคำว่าอะไร
B นูส
หนาว
North นะครับ
ไหน
North
นอร์ท
North แปลว่าทิศเหนือนะครับ ที่สำคัญก็จะมีอยู่ประมาณ4ทิศนะแล้วก็มี North ตรงข้ามกับ S ก็คือ South ทิศใต้นะครับEast ก็คือทิศตะวันออก West ก็คือทิศตะวันตกนะครับ นี่เข็มทิศเอาไว้บอกข้อมูลนะครับโดยใช้ แรงดึงดูดจากแม่เหล็กขั้วโลกนะครับ ต่อไปเครื่อง GPS นะครับอันนี้นักเรียนรู้จักอยู่แล้วในโทรศัพท์เรานะ Google Map นะครับ Apple Map อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นเครื่อง GPS อย่างหนึ่งนะครับแต่ GPS ที่เราอยู่เนี่ยมันจะไม่ค่อย มันจะคลาดเคลื่อนอยู่ประมาณ7องศานิดๆนะครับ 0.7 องศามันไม่ได้แบบแม่นยำตรงเป๊ะอะไรประมาณนี้นะครับ มันมีความคลาดเคลื่อนอยู่นะครับ เทอร์โมมิเตอร์รู้จักไหมเทอร์โมมิเตอร์ เทอร์โมมิเตอร์เอาไว้วัดอุณหภูมินะครับลูกโลกนะครับเอาไว้ศึกษาเกี่ยวกับลักษณะกายภาพของโลกบอกตำแหน่งต่างๆนะครับ ทำไมลูกโลกมันจะต้องเอียง ใครตอบกูได้บ้าง ไม่มีลูกโลกที่ตั้งตรงเลยนะเนี่ยนักเรียนดูในภาพมันก็จะเอียงเอียงหน่อยแผนที่มันก็จะเอียงเอียง ติ๊กตอกติ๊กตอก มีใครตอบกูได้บ้าง เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรเพราะว่าโลกของเราเป็นไง เน็ตหลุดหรอ เนี่ยคือเพราะว่าโลกของเรามันเอียงนะครับโลกของเรามันเอียง 23.5 องศา นะครับเราก็เลยต้องทำลูกโลกให้มันเอียงนะครับโลกของเรามันจะเอียงเรื่อยๆเอียงเอียงเอียงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็หมุนรอบตัวเองนะครับ นี่คือเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะครับประเภท เก็บรวบรวมข้อมูลนะครับเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะมากมาย นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เรื่องของเทคโนโลยี สารสนเทศนะครับเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศนะครับก็จะแบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกันนะครับก็จะมี GPS นะครับ GPS กูบอกไปแล้วเมื่อกี้ นะครับ GPS นะนักเรียนดูในภาพเมื่อกี้เนี่ย นะครับโทรศัพท์ของเรานะครับส่งสัญญาณออกไปดาวเทียมนอกโลกนะครับ สัญญาณดาวเทียมก็มาจับตำแหน่งที่อยู่ในโลกนะครับ ว่าเราอยู่ตรงไหนนะแล้วมันก็จะส่งกลับมายังโทรศัพท์ของเรานะนี่คือขั้นตอนการทำงานของ GPS นะครับ ภาษาไทยเราเรียกมันว่าระบบกำหนดตำแหน่งบนพื้นโลกนะครับหรือ GPS Global Position System นะครับ ต่อมา RS อันนี้นักเรียนยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่กับ GIS นะครับ RS เนี่ยเป็นระบบ Remote Sensing นะครับเป็นระบบที่ เอาไว้ รับรู้ข้อมูลระยะไกลนะครับอันนี้เอาไว้ใช้กับพวกที่เป็น แผนที่ภาพถ่ายจากดาวเทียมอะไรพวกนี้นะครับพิกัด ภาพถ่ายทางอากาศอะไรอย่างเงี้ยนะครับระบบมันจะสแกนพื้นผิวของโลกมาตึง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 เนี่ยดาวเทียมนะครับดาวเทียมก็จะสแกนพื้นผิวของโลกนะครับ ดาวเทียมสแกนให้ออกมาเป็น3มิตินะครับเหมือนที่เราดูใน Google Earth ที่เป็นมุมสูงๆนะครับเนี่ยคือใช้ระบบ RS นะครับคือสแกนจากดาวเทียมนะครับแล้วก็ส่งมายังระบบคอมพิวเตอร์นะครับระบบคอมพิวเตอร์ก็จะประมวลผลออกมาเป็นระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์นะครับอันนี้เอาไปใช้งานเรื่องของ การทำแผนที่การดูพื้นที่เหมาะสำหรับการสร้างบ้านไหมสร้างอาคารอะไรพวกนี้นะครับระบบหรือเอาไว้สำหรับแบบ ดูพื้นที่ของป่าไม้อะไรอย่างนี้นะครับดูพื้นที่ของควันสมมติว่าในป่าเนี่ยนะครับมันก็จะมีระบบที่เราถ้าเกิดไฟป่านะครับดาวเทียมก็จะจับว่าตรงนี้มันมีความร้อนมากก็จะสแกน3มิตินะครับก็จะให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลได้อย่างรวดเร็วนะครับ นี่คือเทคโนโลยีสารภูมิสนเทศนะครับ โอเค อ่ะ วันนี้หมดแล้ว เหลือเรื่องอะไรเอ่ย อ๋อ เหลือเรื่องคำนวณแผนที่คำนวณแผนที่เดี๋ยวไปเรียนไปครั้งหน้าแล้วกันนะครับเพราะมันจะต้องคำนวณมันยากหน่อย นะครับอ่ะนี่คือลักษณะของRS เมื่อกี้ที่สแกนภาพเป็น3มิตินะครับระบบก็จะสแกนภาพ3มิติแบบนี้นะครับเป็นจุด จุดในแผนที่เราก็จะเป็นพวกที่ตั้งอำเภออะไรต่างๆนะครับก็จะมีเส้น เส้นในแผนที่เราเห็นเป็นถนนเป็นลำคลองเป็นแม่น้ำเป็นทางรถไฟก็จะสแกนออกมานะครับสแกนออกมาไอ้ที่เป็นภาพพวกนี้นะครับที่เป็นตารางพวกนี้นะครับ เราเรียกมันว่าข้อมูล raster นะครับที่เป็นจุดภาพที่เป็นพิกเซลนะครับเอามาสแกนภาพต่างๆนะครับ ส่วนข้อมูลนะครับข้อมูลในแผนที่ที่เราเห็นนะครับเป็นพวกจุดนะครับเป็นจุดต่างๆจุดอำเภอเป็นรูปบ้านเป็นแม่น้ำเป็นลำคลองเราเรียกข้อมูลว่าข้อมูลเวกเตอร์นะครับ เป็นข้อมูล เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นข้อมูลพื้นฐานของแผนที่นะครับ โอเค หมดแล้วนะครับหมดแล้วเรื่องของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะครับ นักเรียนคนไหนมีเรื่องสงสัยไหมครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอก หรือว่าครูคุยคนเดียววะเนี่ย
ไม่มีครับ
ครูก็